สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของสยามโกลเด้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับก็ผมชื่อวสุโรจน์นะครับพอสกุลไพศาล
ครับผม
นะฮะก็เป็นหัวหน้าทีมขายของเรา นะครับก็ ของเราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเป็น ท้ายลายนะครับเป็นเครื่อง packing ทุกอย่างเราแพ็คได้หมดเริ่มจากตัวแรกก่อนตัวนี้นะ
ค่ะ
ตัวนี้ครับผม
ตัวนี้เป็นเครื่องบรรจุแนวนอนนะครับผมก็คือจะห่อกับสินค้าที่เป็นชิ้น
ครับผม ครับ
นะครับผม ส่วนถัดมาด้านนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่น
อ๋อ เป็น
ครับผมก็คือจะเป็นใช่ก็คือจะเป็นเครื่อง <coughs> ห่อเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นโนว์ฮาวญี่ปุ่น
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเครื่องบรรจุของเหลว นะครับ
ต่อกันที่เครื่องนี้
<coughs> ก็จะเป็นเรื่องการติดสติกเกอร์การ labeling
ครับผม
นะครับเรามีหมดตั้งแต่เป็นอันนี้เป็น labeling ขวดกลม
ครับ
นะครับจะติดด้านบนสินค้าตัวนี้จะเป็นสายพานคือ เราเอามาใช้สำหรับในการผลิตบรรจุสินค้าที่เป็นชิ้นออกมาปุ๊บก็จะเป็นถุงมันเป็นลักษณะเป็นตัวไออย่างนี้ <coughs> นะครับผม
รับไปพิจารณา
อันนี้มาถึงปิดเทปกาว <coughs> เทปกาวบนล่าง
ครับ
นะครับผมก็ ถามว่ายังไงอันนี้เนี่ยเหมาะเลยเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อ๋อ
อ่า
นะครับผมอันนี้เป็นฝั่ง hand tool ซึ่งเราก็จะมีเป็นเสียบปลั๊ก
ค่ะ
ใช้ระบบลมหรือว่าใช้เป็นแบตเตอรี่
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยม
มีหลากหลายพลังีงานหลายรูปแบบ
<coughs> ผมถัดมาก็คือจากตัว hand tool ที่เป็น strapping hand tool ก็จะมาเป็นเครื่องก็คือจะเป็นการรัดสายรัด
อ๋อ
ก็จะเป็นตัวนี้
ครับผมเป็นกึ่ง auto ใช่ตัวนี้เป็นกึ่ง auto ตัวนี้เป็นอัตโนมัติ
โต้ ดูได้อันนี้แหละครับอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เป็นเครื่อง vacuum ครับผม
Vacuum นะครับ
vacuum สุญญากาศนะฮะช่วงนี้ก็ฮิตกันอยู่ช่วง food delivery
เช็คพวกเนื้อสัตว์
อ๋อ
เนื้อสัตว์ใช่ก่อนจะซูวีแล้วก็มาโยนครับผมก็จะช่วยในการ
ต่าง
extend shelf life แล้วก็มันจะมาถึงเป็นการเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง <coughs> สวมฟิล์มพร้อมอบนะฮะก็คือนึก ไม่ออกจะเป็นยังไงก็คืออย่างที่เห็นเลยคือว่าเนี่ยอันนี้จะอ
ๆหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
บฟิล์มเข้ารูปของมันเป็นฟิล์มกันฝุ่น
ครับ
พวกตามหนังสือตามขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สินค้าครับผมหรือว่าจะห่อเป็นประตูยาวๆใหญ่ๆตัวนี้เป็นตู้อบครับผมเป็นส่วนต่อ
อ๋อต่อจากตัว
จากส่วนหน้าชุดนี้จะเป็นอัตโนมัติก็คือจากตัวนั้นมาคือจะเป็นสวมฟิล์มอัตโนมัติ
ค่ะ
ตัดแล้วอบเลยหลายเครื่องเลยฮะในที่นี้คือเราเซล
ค่ะ อืม
ล์อยู่นะครับเริ่มจากตัวนี้เลยคือเรื่องเป็นเริ่มตั้งแต่ 7,500 นะครับจนสูงสุดที่เป็น auto แบบนับแก้ว
อ๋อ
ราคาประมาณ 23,000 บาท
อ่า
นะครับผม ครับผม
ก็วันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยทุกผลิตภัณฑ์ที่นับว่าเป็นไฮไลท์มากๆที่อยู่ในบูธนี้
ใช่ค่ะ
นะครับใครสนใจอยากจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรไปใช้ในการเสริมธุรกิจของคุณก็สามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับที่สยามโกลเด้นแพ็คนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ